กลับมาอีกครั้งกับเสียงเรียกร้องของอายุน้อยร้อยบาท EP สอง ครั้งนี้เราได้เปิดร้านขายทุเรียนไอติมบุฟเฟ่ท็อปปิ้งแน่นเครื่องเน้นๆตักได้ไม่อั้นในราคาเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาท เดี๋ยวมาดูกันครับว่าการขายทุเรียนไอติมบุฟเฟ่ของผมในวันนี้ ผมจะสามารถหาเงินเข้าบริษัทได้กี่แสนล้านบาทไปดูกันเลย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  ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่เป็ดอยู่ไหนคะ
พี่อยู่ว่าไง
หนูมีอะไรจะมาเสนอ
ต้องคุยตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ตอนนี้เลย
กูต้องเด็ดทิ้งเลยเหรอ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
เด็ดไว้ก่อนค่อยมาคิดทีหลัง เก็บไว้ก่อน
มันยังคาอยู่เลยนะ
เก็บไว้ก่อนหักแล้วก็พี่เป็ดก็ลงมาก่อน
โอเค
เอา
อยู่ดูตรงไหน
อยู่ข้างบ้านอยู่ข้างบ้านมีอะไรมาเสนอพี่เป็ดอยากมีรายได้หรือเปล่า
อ๋ออีกแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกูชี้นิดนึงเดี๋ยวลงไป
โอเคโอเคค่ะ
ทุเรียนบีมนี่
ใช่
ทำไม ถ้ามึงบอกว่าพี่เป็ดปอกทุเรียนให้หนูหน่อยพี่ก็โกรธมากเลยนะไอสัตว์
หนูมีไอเดียมาเสนอ เนี่ย
คือทำคอนเทนต์เกี่ยวทุเรียน
ใช่
ทุเรียนเอาทำอะไรได้วะ
ช่วงนี้เขากำลังฮิตใช่ไหมล่ะ ทุเรียนอ่ะแบบแพงอ่ะ
อ่า โลละเป็นร้อยอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายๆทุเรียนแพงครับ
ใช่ บางที่อ่ะขายสี่ห้าพัน
ใช่เหรอ
ใช่
เรื่องสี่ห้าพันเหรอ
ถามวินดูใช่ไหม
มีเหรอ
มีมีมี
ทุเรียนแหละ
ทุเรียนแบบเหมือนดีเลยอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ดีของบีมจากสวนน้องบีมเลยบีมมาให้กินเล่นเนี่ย
พี่บีมเอามาให้ฟรี
ใช่พ่อเขาส่งมาให้กูกิน
ไม่เสียตังค์เราเลยต้องต่อยอดไง
ต่อยอดยังไง
นี่หนูคิดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะทำทุเรียนไอติมบุฟเฟ่ต่อยอด พี่เป็ดไม่ต้องเสียตังค่าทุเรียนแต่พี่เป็ดยังได้ตังค์อีกต่างหาก
โกงอะเอามาขาย
ไม่เกี่ยวนะเอาเบิกตัวน้องบีมหน่อยน้องบีมมาหน่อยครับอ่ะบอกก่อนอันนี้เป็นทุเรียนจากที่พ่อน้องบีมมาให้พันเลยนะพันห้ากูตบนะ
พวงมณี
ผมวันนี้ขอยังมึงขอเจ้าของยัง
ก็พี่บิมให้แล้วนี่ ให้แล้วต้องไม่คิดอะไรแล้วดิ
จะให้กูให้กู
นี่ไงหนูมาเสนอ หนูมาเสนอก่อน
อ่ะอ่ะลองเสนอกันอะไรนะ
อ่าก็คือเดี๋ยวหนูอะจะทำทุเรียนไอติมบุฟเฟ่เดี๋ยวนี้คนเขาชอบกินแบบบุฟเฟ่กัน
มันมีไม่มีไอติมทุเรียนแล้วบีม
มีไอติมทุเรียน
หรอคนชอบกินปะ
ใช่คนชอบกินอืมคนชอบกิน
ใช่แต่เนี้ยทุเรียนเป็นลูกเลย
อืม
มันจะกำไรเหรอมันเป็นแพงนะทุเรียนอ่ะ
แต่พี่เป็ดได้ฟรีมา
<laughs> ก็ใช่แต่แต่หมายถึงแบบไอติมมันก็แพงแล้วมันก็ต้องแบบมีแบบนู่นนี่นั่น
คุ้มไงก็คุ้ม
มึงคิดมาดียังครั้งที่แล้วก็เจ๊งครั้งที่แล้วทำแทบตายไอสัตว์ขาดทุนขายหมดแต่ขาดทุนครั้งที่แล้วอ่ะ
ครั้งที่แล้วอ่ะมันผิดพลาดเรื่องจำนวน
อันนี้จำนวนคิดมาดียัง
คิดมาดีแล้ว
อันนี้คือข้อผิดพลาดไม่มีแล้ว
ไม่มี
กำไรแน่นอน
กำไรแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ไออาร์ตชอบกินขายอาร์ตคนเดียวก็
เห็นไหม
ใช่เหรอ
รวยแล้ว
อาจจะบอกก่อนว่าศัตรูเราอะชอบกินทุเรียนเยอะเต้ยก็ชอบไอเบฟก็ชอบไอแอร์ที่ตัวดีเลยแอร์
ใช่ เลยบอกว่ายังไงก็คุ้ม แต่ว่า ขอตังค์ไปซื้อท็อปปิ้งก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวประเด็นคือแบบคนขอตังค์อ่ะคนนึงคนแบบคอยให้ตังค์คนนึงก็มาพร้อมกันเหมือนแบบวันมาค้าบูชามาพบกันโดยไม่ได้นัดหมายเอางี้จะซื้ออะไรบ้างไหนลองขายพี่ก่อน
ก็นี่ไงซื้อท็อปปิ้งใช่ป่ะก็จะมีแบบไอติม
อ่าท็อปปิ้ง
พวกวุ้นโหวุ้นจะสักกี่บาท
อ่าวุ้นมะพร้าวเฉาก๊วยโอเคพวกแบบท็อปปิ้งไอติม
ใช่เฉาก๊วย ท็อปปิ้งเล็กๆ เยลลี่อะไรเงี้ย
เยลลี่เยลลี่
เท่าไหร่
ขอสักห้าร้อยแล้วกันห้าร้อยแล้วกัน ห้าร้อยเองกำไรแน่ยังก็กำไร
ชัวร์เปล่า
ชัวร์เปล่า
จัว
กูต้องไปด้วยป่ะ
พี่เป็ดรอ เดี๋ยวหนูไปกับวิน
ขยันเหลือเกินนะทำไมไปสองคนน่ะพี่อยากไปด้วยไม่ได้หรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ชัวร์นะ
ชัวร์
ไหวนะ
ไหว
มึงห้ามโกงคือต้องมีไอติมต้องมีท็อปปิ้ง
ต้อง
ได้
โอเคนะ
เดี๋ยวเอาบิลมาให้ดูเลย
อ่ะมีไปสแกนห้าร้อยบาทโอเคเอางี้พี่ไม่ขออะไรมากลงไปห้าร้อยพี่ขอกำไรสักขอสักสองร้อยกำไรสองร้อยพี่ไม่โลภ
เฮ้ยเอาน้อยจังอ่ะ
ก็เราลงทุนน้อยเราลงทุนน้อยอ่ะพี่ขอพันหนึ่งถึงป่ะพันหนึ่ง
พันนึกไม่ถึง
แปดร้อย
อ่ะได้
แล้วก็เรากำไรสามร้อย
ใช่
หักทุนห้าร้อยโอเคจัดไปเจอกัน
ใช่ ครั้งนี้ยังไงก็รอดโอเคเงินเข้าแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อของกันเอาชานมไหมกูมีเงินแล้ว
ท่านทำอะไรอ่ะ
ไม่มีชานมเลยเหรอโอ้
เปล่าเปล่าพี่เปล่าเปล่าไม่มีอะไร
เยลลี่หรือเปล่าฟังผิดพี่เอ๋คะ
วัยรุ่นไฟแรงภาคสาม เฮ้ยซื้อมาเยอะจังวะเกินงบปะเนี่ย
ไม่เกินเลย
ห้าร้อยเยอะจังวะ
ยังไงล่ะหนูบอกแล้ว
ไหนห้าร้อยมีอะไรมั่งเอ้ยเยอะได้เยอะว่ะไหนดูก่อนเช็คก่อนดีนี่ต้องเช็คนี่ก่อนเลยครั้งที่แล้วขาดทุนเพราะถ้วยหมดไอ้สัสแต่ครั้งนี้อ่ะเดี๋ยวกูดูก่อนเลยถ้วยเยอะครับอันเนี้ยถ้วยไม่น่ามีปัญหาแล้วอันนี้คือทุนห้าร้อยขายถ้วยอะไรอ่ะมึงคิดยัง
เยอะอะ คิดมาละ
การทำธุรกิจเอาไม่ใช่แบบอยู่ดีมาอยากคงอยากขายมันต้องมีการวางแผน S W O T SWOT อะถ้วยอะไร
สี่สิบเก้าบาท
ทำไมต้องสี่สิบเก้า ห้าสิบไม่ได้หรอ
ต้องสี่สิบเก้ามันจะได้ดูแบบยังอยู่ในสี่สิบบาทอยู่แต่ก็แบบเอ้ยถูกว่ะอะไรเงี้ย
จิตวิทยาเอาแบบพอ่ห้าสิบปุ๊บแบบอุ๊ยห้าสิบบาทแพงจังแต่พอสี่สิบเก้าแบบเป็นเลขสี่
ใช ใช่ ใช่
อีนี่มันหัวหมอโอเคมีเหตุผลถ้วยละสี่สิบเก้าบาทเรามีมันยี่สิบถ้วยอุ้ยเกือบพัน
เห็นไหมนะ คุ้ม
อันนี้กำไรรวยแล้วบอกกูมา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 ถ้าเกิดแบบลูกนะเดี๋ยวตั้งแฟรนไชส์เลยไปขายตลาดเลยกูทำธุรกิจเลยอะไรแล้วมีมีอะไรบ้างครับ
ได้ ได้อะไรคะ อันนี้เฉาก๊วยเฉาก๊วย
นี่นี่อะไรวะ เฉาก๊วยมันเป็นเป็นแท่งวะ
ตอนแรกอาจจะซื้อแบบสำเร็จแต่มันแพง
อ๋ออันนี้มาหั่นเอง
อ่า เราต้องลดต้นทุนชากังลาวเลยเนี่ย
อันนี้ชากังลาวปะ ใช่เหรอนี่ชากังลาวเลย โอเคชากังลาวนี่อะไรวะ
อันนี้เป็นถั่วแบบไว้โรยท็อปปิ้งอันนี้สิบบาทเองอันนี้ปีโป้ไม่แบบไม่เอาสีส้ม
สีส้มไม่อร่อย สีส้มเก็บไว้ให้ลูกค้า
อ๋อเออได้ได้
สีแดงสีเขียวเนี่ยอร่อย
อ๋ออันนี้คอนเฟกคอนเฟกนี้ก็ไม่กี่บาทเลยถูก
เนี่ยอันนี้อร่อย
เยลลี่อันนี้ที่มีน้อยเพราะว่าอันนี้แพงละ
แพงเหรอแต่อร่อยมากเลยนะเนี่ย
ใช่อันนี้อร่อย
อันนี้คืออร่อยมากอันนี้คือไปร้านไหนขายดี
อันนี้คือเอย
โอ้โหอร่อยเลยอะต่อไปแล้วครับ
อันนี้วุ้นมะพร้าวค่ะวุ้นมะพร้าวนี่ก็ถูกมาก
ใช่เหรอ
ใช่สิบยี่สิบบาทเห็นไหม
เอาดี
จริงอันนี้เป็นเยลลี่อันนี้ประมาณสามสิบบาท
อันนี้อร่อย นี่อร่อยมากเยลลี่ครับแล้วก็เป็นอันนี้อะไรวะ
มัชเมลโล่
โอ้ย
ยังไง
อร่อยปะ
ยังไม่ทันได้ขายเลยอ่ะแล้วก็มีนี่ขนมปัง
แล้วก็มีขนมปัง ถ้ามึงบอกยี่สิบสิบบาทก็ไม่กี่ร้อยแล้วห้าร้อยอยู่ไหนอะ
นี่ไงถ้วยถ้วยจะแพงนิดนึงประมาณร้อยหนึ่ง
หรอเท่าไหร่
เอาถ้วยถ้วยเราอย่างดียังมีช้อนอีก
มีช้อน หาถุงมือเรา
ใช่
ไอติมเท่าไหร่
สองร้อยบาท
ไหนลองทำอะไรก่อน
ปอกทุเรียนก่อนซึ่งหนูปอกไม่เป็น แต่หนูใส่ถุงมือทำทรง
กูว่ากูทำได้เอาอุปกรณ์มา
ที่หนูคิดคอนเทนต์นี้เพราะหนูรู้อยู่แล้วว่าพี่เป็ดอะทำได้
พี่เคยปอกพี่เคยปอกอยู่
มา
มึงสร้างบ้านเหรอ
ไว้เวลาเราหั่นที่บ้านแล้วก็เอาค้อน ทำเป็นจริงปะเนี่ย
มึงเชื่อกูกูอะการช่าง
ใช่เหรอพี่เป็ด
ได้ได้อะดูเม็ดอยู่ตรงนี้เห็นไหมเราก็ต้องอย่าโดนเม็ดอะมึงจำไว้อันดับแรกอะทุกสิ่งในโลกนี้
อ่า อืม
ผ่าครึ่งก่อนเสมอมึงกินไก่เขาก็ผ่าครึ่งก่อน
แล้วทำไมพี่เป็ดไม่ผ่าครึ่งนี้
ได้เหมือนกัน
อ๋อได้กันแล้ว หมูใช่ปะเนี่ย
นี่ไงเฮ้ยทุเรียนบ้านไอ้บีมไม่ดีว่ะแม่งไม่มีผลไม้อ่ะไอ้บีมโกงปะเนี่ยไปเรียกบีมมาดิเรียกบีมดิ อันไหนน้องบีมครับเราทำไงบีมหั่นอย่างนี้ป่ะ
นี่แบบดูดีดูภูมันดีนี่จริงๆเขาจะผ่าท้ายนะแต่พอลองประกบท้ายดิ
เหมือนแม่กูเลย
ไหมพอประกบท้ายเห็นปะมันจะเห็นว่าอันนี้หนึ่งอันนี้สาม
อ๋อ
อ่าให้คนดูอ่ะทุกคนครับดูอ่ะมันจะมีนี่ทุกคนเห็นนี่ป่ะมันจะมีเนี่ยรอยปกติเขาอย่างนี้ป่ะ
เอ๊ะเอ๊ะผ่ามานิดนึงก่อน
แล้วก็ไงงี้ป่ะ
เอ๊ะไงอย่างนี้มันก็เละดิ แบบไปนั่งเฉยๆไปเดี๋ยวจัดการให้เอง
อ่ะเดี๋ยวดูครับ step ลูกเจ้าของสวนทุเรียนเขาทำยังไงกันนะครับทุกคนดู
ว้ายังโปรอ่ะ
นี่ครับ พี่ทำพี่ทำได้แล้วพี่ทำได้แล้วบีพี่รู้แหละพี่รู้แหละ
นิดนึงนิดนึงพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันกินอ่ะพี่
สวยงามไหมแนนโอ้ดูโอ้ เห็นป่ะครับทุกคนการปอกทุเรียนไม่ยากอันนี้เทคนิคลับนะครับอันนี้บอกเลยว่าสวนไหนก็ไม่รู้มาก่อนเคยได้ยินเรื่องเนื้อไหมเนื้อดีๆอ่ะเหมือนแบบเนื้อที่แพงๆอ่ะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เวลาเขาเลี้ยงวัวเขาจะแบบเปิดเพลงให้วัวฟังทำให้วัวอารมณ์ดีอ่ะเหมือนกันครับทุเรียนถ้าเราจะปอกให้อร่อยเราต้องทำให้มันมีความสุข
อ่ะ
พอดีเป๊ะดูเนื้อครับเนื้อมันเหลืองอร่ามนะทุกคนนี่คือการปอกที่ถูกต้องนะครับคือจริงๆอะอยากปอกแหละแต่ผมคิดว่าถ้าผมปอกอะน่าจะได้ผลผลน้อย
นาน เพราะพี่ว่านานอีกต่างหาก
อ่ะก็เดี๋ยวให้น้องบีเขาปอกก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวมาเจอกันตอนปอกเสร็จแล้วเจอกันตอนปอกเสร็จครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยน้องบีมก็ทำการหั่นทุเรียนเสร็จเรียบร้อยนะครับนานมาก
สวยมาก
ครึ่งชั่วโมงทุกคนสามลูกเมื่อกี้จะกำไรเหรอวะ
อย่างน้อยก็ต้องกินคนหนึ่งสองถ้วยสามถ้วยอ่ะทุกคนอยากกินทุเรียนช่วงเนี้ย
หรอ
ใช่หนู research มาแล้วแบบเอ้ยพี่ชอบกินทุเรียนปะคะหนูไปถามทีละคนเลย
อันนี้คือขายดีคนมาแห่ลุมซื้อใช่ไหม
แห่ลุมเลย
เอาโอเคเชื่ออ่ะเดี๋ยวทุเรียนเก็บไว้ก่อนเอาไว้นี่หน่อยพากลางราวของเรา
อ่า
โอ้ดูทุกคน อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาหั่นครับดูนะครับทุกคนการหั่นเฉาก๊วยคือบอกกันว่าผมเนี่ยมีแบบประสบการณ์คุกกี้กับเฉาก๊วยค่อนข้างเยอะสมัยเด็กๆอ่ะผมตื่นตีห้าทุกวันเพื่อไปส่งเฉาก๊วยที่ยอดเขาอากินะคือผมรู้หมดว่าเป็นยังไงการหั่นไม่ยากนี่เป็นไง ดู
เฮ้ย ไม่ใช่
ใช่อย่างนี้
แล้วมันจะได้อะไรอ่ะโอ
ใช่แล้วมึงต้องหั่นยังไง้
ดูมันเละหมด
มันจะหั่นเป็นยังไงอ่ะ
หั่นเป็นสี่เหลี่ยมหน่อยแบบเอาสวยๆหน่อยดิให้แบบน่ากินน่ะของซื้อของขายมันต้องน่ากินไว้ก่อนอืมนั่นแหละ
นี่ เฉาก๊วยดู step
โอ้เอ้ยอย่างเซียนอ่ะโอ้นี่มั้ง
นี่เป็นสี่เหลี่ยมสวยแล้วดูนี่ทุกคนนี่สี่เหลี่ยมสวยอ่ะถูกป่ะเฮ้ยเอาผ้ามาเช็ดโต๊ะหน่อยมันสะอาดสะอ้านเตรียมเปิดร้านเฮ้ยเริ่มเร็วแล้วว่ะดูดิแนน
โอ้ โหพี่เป็ดใหญ่ไปเปล่า
มึงจะเอาใหญ่หรือเอาเล็กกันแน่
ขาดทุนตังค์พี่เป็ดนะ
ไม่ไม่มีเหตุผลไว้ที่พี่ต้องทำใหญ่ๆอ่ะลูกค้าจะได้อิ่ม
อือฮึ อ๋อ
เขาจะได้อิ่มเฉาก๊วยมันดูแบบอุ้ยใหญ่จังร้านนี้ใช่ป่ะแต่กินไปอิ่มเออ marketing อ่ะมึงขายของไม่เป็นโอเคชากลางลาวพัดหนึ่งเรียบร้อยปิดฝาครับปิดฝาครับ
โอเค
ขนมปังหั่นเป็นปะเนี่ยขนมปังหั่นไงอ่ะ
เฮ้ยเจ๊อย่ามากวนดิเจ๊ไปทางไหนก่อนมาขอแดกฟรีอีกเลยเนี่ยเอาต่อไปครับอะไรครับ
ขนมปังค่ะ
อ่า น่ารักครับเป็นแท่งเห็นไหมน่ารัก
ไม่ใช
อ่าแล้วก็หั่น่อีกหั่นอีก
อีกดูพี่เป็ดหั่นดิ
อีกเหรอ เราพร้อมเปิดร้านยังอ่ะเฮ้ยนี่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 
พร้อมแล้ว ทำไมอ่ะ
มันใหญ่ไปมัดไม่โลครับทุกคน
ใช่เหรอ
เออเราต้องแบบหั่นให้มันเล็กหน่อย
ต้องหั่นหมดเลยเหรอไม่ต้องหรอกมั้งหั่นหมดนี่ก็พอดีอะเดี๋ยวคนเขาหิวกันแล้วเดี๋ยวเขาไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวไม่ได้กินของเขา
เออ เอาขายเลยไอติมไอติมไอติมมาเลย
อันนี้
เดี๋ยวขอจะลงจากร้านนึงนะทุกคนเช็ดทำความสะอาดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนเปิดร้านอ่าเลขเข้ามาครับเลขเข้ามาครับตอนนี้ร้านไอติมทุเรียนบุฟเฟ่นะครับมีชื่อร้านปะ
มีมีละ
อะไร
ตั้งหวังเจ๊ง
ชื่อเขาไม่เป็นมงคลเลย ทำไมกูฟังแล้วมันรู้สึกแบบมันเป็นอัปมงคลยังไงไม่รู้อะ
อ้าวเขาบอกแล้วว่าอะไรที่มันอัปมงคลน่ะให้เราเอามาก่อนเลยมันจะได้แบบ
อ๋อมันจะย้อนแล้วลบเป็นบวก่
เอ อใช
อ่ามาครับมาครับเอาลูกค้าเชิญเลยครับ
มาเลยค่ะ
อันนี้ก็บอกก่อนว่าน้องบีมเป็นคนแรกกันนะครับเมื่อกี้มาถึงหยิบถ้วยเลยบีมฟังก่อนดิต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้คือลูกค้ากิตติมศักดิ์ไม่มีเขาเราจะไม่มีธุรกิจไอติมทุเรียนบุฟเฟ่ตั้งหวังเจ๊ง
อือหือ ใช่
มัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมชื่อร้านทำไมชื่อร้านแบบ
ชื่อไม่ดีเลยมันคิดอะบีม
ชื่อด
มันคิดีอะ
อะไรที่เป็นอัปมงคลอ่ะลบลบเป็นบวก
ใช่เหรอ
พี่ไอ้บอกมาเลยเหรอ
ใช
อ่าก็คือง่ายๆทุเรียนหนึ่งลูกเนี่ยมีหลายขนาดไปเลือกเอาเองเราขายลูกละสี่สิบเก้าบาทที่เหลือตักเท่าไหร่ก็ได้เพราะเป็นบุฟเฟ่ต์อ่ะเชิญเลยครับน้องบีมครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ก่อนเลยสี่สิบเก้าบาทเลย
่ อ่ะ
ตีได้ไหม เราไม่แลกกับทุเรียนสามลูกไง
ไอ้เชี่ยเจอลูกค้าแก๊งลูกเสือกแล้วอ่ะแก๊งมาฟรีลูกหมาป่าอีกแล้วอ่ะเอางี้บีมไปบอกว่าเฮ้ยอร่อยมากเลย
ใช่ อร่อยมากเลยใช่
อร่อยแบบเฟี้ยวมากโอ้ยต้องไปซื้อต้องไปซื้อเรียกลูกค้าพี่
ได้
มึงฟรีลูกคลิปไม่ได้แล้วบีมอ่าได้ได้ครับให้น้องบีมเลยครับอ่ะให้ให้เลือกเลยครับลูกไหนหยิบเลยครับเพราะเป็นบุฟเฟ่
อ่ะอ่ะอ่ะให้ให้ให้
เอาจริงๆ
ใช้ถุงมือด้วยดิครับ สะอาดเลยดีครับ
ชี้ให้พี่เป็ดหยิบให้
อ่าถุงหยิบลูกนี้นะครับโอ้ยน่ารักด้วยลูกเล็ก
อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ย
อ่าโอเคนี่ไอติมครับเชิญครับนี่ไอติมเราให้เรียบร้อยไอติมนะครับไอติมอย่างดีแล้วแต่น้องบีมเลยครับตักกี่ลูกก็ได้ครับเชิญเลยครับโอ้ยบีมมึงของฟรีมึงตักเยอะอะบีมมึงตักจริงจังอ่ะพอแล้วบีม
โอเค เชิญค่ะดูก่อนนี่ ของฟรีอ่ะ
เฮ้ย อย่าลูกค้าลูกค้าคือพระเจ้า
เอาอีกเหรอบีม
เดี๋ยวลูกนี่ขออีกหน่อย
ไอสัตว์ทุเรียนจิบนึง อ่ะต่อไปเชิญครับน้องบีมครับต่อไปครับอ่าเนื่องจากร้านเราเป็นร้านที่แบบใส่ใจลูกค้าเรามีท็อปปิ้งแบบให้เลือกสรรแบบเยอะมากนะครับอยากได้เท่าไหร่หยิบเลยครับ
อุ้ยชอบกินเฉาก๊วยมากเลยทุกคน
เฮ้ยบีมเหลือคนอื่นมั่งบีมเอาเยอะเลยเหรอ
มีหลายอย่างนะ
อุ้ยไหนไหนบิมก็ได้ฟรีแล้วบิมก็ลองให้กินปะชอบกินปีโป้บิมขอปีโป้สามชิ้น
สามชิ้นเลยเหรอโอ้พี่บีมเรียงไว้ให้ด้วยดีร้าน
โอ้
โอ้
ลูกค้าคนนี้
โห ทำหล่นอีก
อย่าบ่น
พอยังครับลูกค้า
ยังยังอย่าเพิ่งยังไม่ได้ปีโป้โอ้ยวุ้นมะพร้าวก็ยังไม่ได้เลย
ลูกค้าครับ
นี่แค่นี้พอค่ะได้แล้วแค่นี้พอ
อุ้ย
อุ้ยได้กินนะท็อปปิ้งเยอะมากเลยชอบชอบชอบเดี๋ยวมาซื้อใหม่
ช่วงนี้แม่งมีหกสิบเจ็ดสิบบาทอะ ไปเรียกลูกค้าพี่ด้วยนะโอเคเชิญเชิญเลยครับเรียกลูกค้าเรียกลูกค้าเลย
ได้ได้ ได้ได้ ได้ได้ไหมอ่านไหม
ไอ้ไอ้อาร์มก่อนอาร์มก่อนเลยอ่ะเชิญลูกค้าเลยครับเชิญเลยครับลูกค้าครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อุ้ย ขออนุญาตแบบ present ร้านกันนะครับ
ได้เลยครับ
อ่ะอันนี้ก็คือเป็นธุรกิจใหม่ของเรานะครับผมที่แบบเราทำมาจากครั้งนี้ที่เราทำชานมอันนี้ครับเป็นเอ่อบุฟเฟ่
บุฟเฟ่
ไอติมทุเรียนเพียงแค่คุณซื้อทุเรียนหนึ่งลูกลูกละสี่สิบเก้าบาทที่เหลือคุณตักได้ฟรีเลยครับตักเท่าไหร่ก็ได้เอากี่ลูกดีครับ
อ่า ขอชิมก่อนได้ไหมอ่ะ
อ่ะได้ได้ครับผมเอาลูกไหนเลือกได้เลยครับมีหลายขนาดครับผมเลือกเอ้ย เดี๋ยวผมชี้ครับเนื่องจากร้านร้านเราแบบอนามัยนิดนึง
ชี้ชี้ชี้
อุ้ยจริงๆนะ
ครับผม
อันนี้ผมคิดว่าดูดีเลยอ่ะ
สะอาดดูดีครับอันนี้คือดูดีจริงจัง
สะอาด
ดูดีเลยอ่ะ
ครับ
เลย
ลงทุนครับร้านเราลงทุนครับ
ใส่ถุงมือทุกขั้นตอน
ครับผม
อ่าอ่าอันนี้อันนี้
โอ้ยเลือกเด็ดลูกสีซะด้วย อ่ามีไอติมของเรานะครับไอติมอย่างดี
มา
อ่า
โอ
ตักได้เลย้ครับตักได้เลยครับบุฟเฟ่ไอติมครับกี่ลูกก็ได้
ตักเองเหรอ
ตักเองเลยครับผมร้านเราตักเอง
ตาตาตาพี่หน่อยได้ไหม
ได้
อ่าให้น้องแนนตักนะครับไม่ต้องเยอะ
ผมยังอยู่ตรงนี้นะผมยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ
โอเคพอไหมครับลูกเดียว
เอ
ขอสักสอง
อ้าวแดกเยอะซะด้วย อ่า นะครับเป็นไอติมนะอย่างดีนะครับ
อุ้ยพี่อาร์อันเดียวจะพอเหรอพี่อาร์ต้องกินแบบสักสามถ้วยไหม
เอางี้มีโปรโมชั่นให้ถ้าคุณซื้อสามถ้วยวันนี้เดี๋ยวผมแบบนัดดินเนอร์ให้
นัดดินเนอร์ด้วย
เดี๋ยวให้ gift voucher กันไปกินโอมากาเสะกันสองคน
โอ้ยผมจัดสี่เลยอ่ะ เอาสี่มาเลย
จัดไปสี่ถ้วยแนนแต่ว่าต้องรอคิวหน่อยนะครับไปถึงว่าเออเรื่องไปกินข้าวเนี่ยไม่ใช่วันนี้เพราะวันนี้เขาไปกินกับผัว
เดี๋ยว อ่าโอ้ย
เมื่อกี้เขาบอกผมตอนรอถ่ายพี่เป็ดวันนี้แบบเลิกไวได้ไหมคะสักสี่โมงได้ไหมหนูอยากกินข้าวค่ะก็ถามกินข้าวอะไรวะมันสำคัญเหรอวะเรื่องงานไวอ่ะหนูไม่ได้เจอเขามาหกเดือนแล้วพี่
แต่แนนเจอพี่ทุกวันเลยนะพี่ไม่มีโอกาสเลยเหรอ
ความในใจของเขาอ่ะเรื่องเรื่องทุเรียนกันครับเร็วครับเดี๋ยวน้องเขามีคิวผัวน้องเขารออยู่
อันนี้อันนี้อันนี้
เดี๋ยวผมเก็บตังค์ก่อนดีกว่า
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบบาท
ไม่ต้องทอน
มันต้องร้อยเก้าเกือบสองร้อยบาทแต่มึงให้มันร้อยแปดสิบมึงไม่ทอนอะไรมึงโกงลูกค้าอย่าโกงดิครับ
อ่า
ลูกค้าเก็บเลยครับ
ไม่ต้องทอน
เฮ้ย
ทำจริง
ไม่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 ทอนได้แต่ห้าสิบตังค์เก็บไปลบครับ
เพื่อดินเนอร์แสนหวานของผม
ต้องต่อคิวนะไปเตี้ยตัวสำรองก็ต้องรู้นะ
ไม่มีโอกาสมั้งเหรอเนาะ อ่าผมไปเลือกท็อปปิ้งอ่ะ
เลือกท็อปปิ้งเลยครับลูกค้าเชิญเลยครับมีท็อปปิ้งให้เลือกเยอะแยะครับลูกค้าเอาแบบไหนดีครับ
สองร้อยแล้ววะ
อีกสามร้อยก็เท่าทุนแล้วเฮ้ยเหลือเต็มเลย อันนี้อร่อยครับลูกค้าผมใส่ให้อันนี้คือแนะนำนะของดีบอกต่ออร่อยจริง
พี่เป๊
ของลูกค้านะ
บริการหน่อยบริการหน่อยนวดนวดหน่อย
ได้ค่ะพี่อาร์อยากเอาอะไรคะเดี๋ยวหนูช่วย
นี่นี่ปีโป้ของดี
มีโปรโมทแล้วอ่ะของดีขายดีจริง
แล้ววันนี้ไปจริงไหมเนี่ย เนี่ยวันนี้มันไม่คุยกับผมเลยนะวันเนี้ย
หนูก็คุยกับพี่อาร์ตลอดนะ
ไม่มันเป็นแค่นี้เป็นตัวตัวเลือกยังไม่ตัวจริง
งั้นแสดงว่าผมก็มีโอกาส
เอางี้ถ้ามึงอยากมีความสุขอ่ะกูมียาแก้แพ้ให้
ทำไมพี่
ทำไมอ่ะ
มึงรู้ว่าคือถ้ามึงกินยาแก้แพ้แล้วมึงจะง่วงถูกไหม
ใช่มันจะง่วง
อ่ะถ้าเกิดมึงอยากมีความสุขอ่ะมึงก็ไปซื้อยาแก้แพ้กิน
เพราะอะไรอ่ะเพราะผมจะได้นอนหลับเหรอ
เพราะคนแพ้อ่ะมันมีสิทธิ์อยู่ในแค่ความฝันนั้นแหละ
โอ้ย
โอ้
ร้องไห้แล้ว
ไอ้แอนไม่ต้องไปยุ่งกับกูเลย
ขายดีมากดูดิเห็นไหมหนูบอกแล้ว
ขายดีสองร้อยแล้ว อีกสามร้อยเท่าดูแล้ว
อีกนิดเดียว
อันนี้คือมีทรงเพราะดูของเหลือเยอะไอติมเหลือเต็มถังเอาอะไรมาเจ๊งเฮ้ยหรือเป็นเพราะชื่อร้านวะ
เห็นไหม
ตั้งหวังเจ๊งเฮ้ยไม่แน่มันอาจจะเป็นมงคล
ใช่
ลบลบเป็นบวก
ใช่
ทฤษฎีนี้ผมพิสูจน์แล้วครับว่ามีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงที่จะแบบเห็นผล
ไปได้ ถูกต้อง
ตั้งหวังเจ๊งอยากใครอยากก๊อปในสัตว์ใครอยากก๊อปนะลูกค้าครับเชิญครับ
มาเลยค่ะ
โอ
เพิ่งกินข้าว
มาลูกค้าทางนี้เลยครับลูกค้าครับเชิญเลยครับ
้ เลยครับเท่าแก่
ขอ present ร้านก่อนนะครับลูกค้าคือของเราเป็นเอ่อเป็นธุรกิจที่ต่อยอดจากนี้แล้วที่เป็นชานม
ได้ครับได้ครับ อ่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยเป็นไอติมแล้วเราก็มีทุเรียนเป็น key หลักคืออย่างที่เรารู้กันว่าแบบทุกคนชอบกินทุเรียนร้านเราง่ายๆเลยครับมีโปรโมชั่นเดียวเมนูเดียวเพียงแค่คุณซื้อทุเรียนหนึ่งลูกราคาลูกละสี่สิบเก้าบาทที่เหลือ บุฟเฟ่
เฮ้ย
ตักเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้น
คือคือซื้อ
ซื้อแค่หนึ่งลูก
แล้วก็ตักเท่าไหร่ก็ได้
ใช
ครับบุฟ่เฟ่เอางี้ดีกว่า unlimited แต่อันดับแรกคุณต้องเลือกเลือกทุเรียนก่อนหนึ่งลูกครับ
อ๋อ
ทุเรียนหนึ่งลูก
เอากี่ถ้วยคะ
เอาถ้วยเดียวก่อนลองลองลอง
เอานะ
อ่าถ้วยเดียวก่อน
เดี๋ยวอร่อยกลับมาซื้ออยู่แล้วมันจะไม่หมด
โอเคโอเคโอเค
เอาโอเคครับเอาเลือกครับลูกไหนครับ
นี่นี่นี่อันนี้เลยนี่เลยอันล่างเลยอันล่างเลย
ลูกนี่เหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่อันนี้สิอันนี้
อันนี้ป่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อีกอันนึงครับอันข้างหน้าเลยอ่าตอนนี้เลยตอนนี้เลยอ่าลูกหนึ่งนะนับ
เฮ้ยอันนี้มันมันคือลูกเดียวป่ะวะ
ลูก ไอพี่อย่าโกงดินี่นี่เนี่ยก็เนี่ยลูกเดียวเลยเนี่ยพี่กำมามันแบ่งมาสองไหมมันก็ไม่ได้แบ่งมาสองมันมาเป็นอันเดียว
จ่ายก่อนจ่ายก่อนนะจ่ายก่อนไอ้เชี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันชิ่ง
ไปก่อน
เท่าไหร่
สี่สิบเก้าบาท
เอาไปเลยหกสิบเอาไปเลยหกสิบไปเลย
โอ้ยนี่บอ
ใช่เหรอ
เอาไปเลยไปบริการดีบริการดี
อุ้ย
อ๋อโอเคครับให้
เออ
ได้ค่ะได้ค่ะ
มานะครับมาแล้วมาแล้วเอาจิ้มก่อนนะครับจิ้มจะให้เขาตักให้หรือตักเองครับ
เดี๋ยวผมตักเอง
อ่ะเชิญเลยครับลูกค้าเชิญเลยครับ
ไปเหรอคะ
ผมเองเลยผมเองเลยขอถ้วยใหม่ได้ไหมมันไม่พอหรอก
อ่ะถ้วยมีเยอะครับถ้วยเราอ่ะถ้วยหน่อยถ้วยน้องเขาหน่อย อ่าถ้วยครับลูกค้าเอาเลยครับ
ผมขออีกสองถ้วยได้ไหม
มึงมาทำไมอ่ะเติมถ้วย
ไม่เปลืองนี่นะทุกคนห้านะตามกฎนะทุเรียนหนึ่งลูกตักเท่าไหร่ก็ได้ อ้ายโอ้ยังไม่เต็มเลยนี่
ลูกค้าต้องอย่ามาละลายนะลูกค้า
ไม่เป็นไรข้างในมีตู้เย็นอยู่กันยาวๆวันนี้อ่าอันนี้คือไอติมหนึ่งถ้วยถูกต้องไหมทุเรียนหนึ่งลูกตักเท่าไหร่ก็ได้
อืม อืมนี่มีมีช้อนให้ตักครับช้อนตักสะอาด
อ่า อ๋อไม่ต้องครับผมมีช้อนส่วนตัวเอาไปเลยครับ หลบเลยครับหลบเลยครับเดี๋ยวโดนช้อนผมตีหน้าครับหลบเลยครับหลบเลยครับ
โอ้ยเบบ
เกินไปเปล่า
อะไร โอ้ยอันนี้ไม่อร่อยนี่
โอ้ยลูกค้าเลือกด้วย
อุ้ยวุ้นมะพร้าวอันนี้ของดีทุกคนอันนี้หวานชื่นรื่น
อุ้ย
ลูกค้าอย่า
รมเอ๊ะหรือว่าอันนี้เอาไปแล้วผม ไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยโหอุ้ยนี่ทีเด็ดอันนี้ทีเด็ดเลยฝากฝากถือนะครับนี่เยลลี่หลากสีอันนี้อร่อยทุกสี ไป ไปเลยไปเลย
ไอ้เบ๊มึงกินหมดเหรอ
โอ้ยเนี่ยพี่อาหารทั้งวันผม ผมไม่กินอะไรแล้ว โอ้ยไม่ได้แล้วหยิบไม่ได้เลยไม่ได้เลยโทรบอกแม่โทรบอกแม่ฮัลโหลแม่เย็นนี้ไม่ต้องทำข้าวเย็น ไม่มีข้าวเย็นของตัวเองแล้วอิ่มอิ่มมีร้านบุฟเฟ่ร้านหนึ่งแม่แค่สี่สิบเก้าบาทตักเท่าไหร่ก็ได้โคตรคุ้มไม่รู้แม่งรวยวันไหนคน
มึงไปแล้วแหละมึงไปแล้วแหละ
คนกินเนี่ยอิ่มแน่นอน
มึงไปแล้วแหละเฮ้ยไอ้แนนมึงมากูเลยนะลูกค้าคนนี้ไม่ให้แล้วมึงติดหน้าร้านเลย
ไอ้ช้อนผมอย่าขโมยดิอืม อืม
มีอีกไหม
ไม่มีแล้ว
เชี่ยเมื่อกี้หกสิบบาทมันเราไปเกือบร้อยมั้งไงไอ้สัตว์ทุเรียนลูกใหญ่เลยกูกลับไปกินกูสาซ่อนไว้ข้างล่างเชี่ย หมดแล้วทำไงวะไปขายไปเลย
ขายไปเลย
ลูกค้าคงไม่เรื่องเดี๋ยวมีหลายอย่างอื่นเยอะแยะอ่าโอเคโอเคโอเคขายขายต่อมาไปครับ
ไหนมีอะไรขาย
ด็อกเตอร์เชิญเลยครับลูกค้าครับ
มาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
วันนี้มีอะไรขายแม
เชิญเล่ ยครับอ่าวันนี้มีเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับไอติมทุเรียนบุฟเฟ่
เลิศใครคิด
เดี๋ยวนะ
เพียงแค่คุณซื้อทุเรียนหนึ่งลูกสี่สิบเก้าบาทแล้วก็ที่เหลือตักฟรีครับมีไอติมมีท็อปปิ้งเรียบร้อยตักฟรี
เท่าไหร่ก็ได้
มีแต่ของที่เต้ชอบหมดเลยอ่ะ
แต่แต่ไอนี่หมดแล้วอย่างหนึ่งไอไอ
อ่ะมันคืออะไร
เยลลี่เยลลี่หัวใจ
เจลลี่
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ใช่เยลลี่แบบเนี้ย
เต้ชอบไม่มีเหรอเต้อยากได้อ่ะ
หมดแล้ว ชอบขนาดนั้นเลยครับ
เอาคนอื่นเขากินแล้วเขาได้กินเต้ก็ต้องได้กินไหม
ไม่ แต่แต่มันมีเยลลี่นี้อีกนะนี่มีตั้งเยอะ
เยลลี่นี้ ได้ไปเตยเยลลี่เนี่ย
มันขาดอันนี้ไม่ได้เต้ชอบมากมันเป็นเยลลี่แบบหนึบๆอ่ะเออหนึบๆแบบเต้ชอบมันหวานหวาน
ไอเนี่ยนะ
ปีโป้แทนได้ไหม
ปีโป้ได้ไหม
เต้ใส่อยู่แล้วปีโป้แต่ว่าเต้ก็อยากได้อันนี้ด้วยไง
แดกเยอะซะด้วยเตย <laughs> ม มือนจะไม่เรื่องมากแต่ก็เรื่องมากนะโอเคโอเคต้องการแค่เยลลี่
ใช่อยากได้เยลลี่ด้วย
เอางี้เดี๋ยวลูกค้าไปนั่งตักแอร์รอสักแบบสิบนาทีเดี๋ยวผมให้น้องขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อท็อปปิ้งมาเพิ่ม
อ่ะ โอเคถ้าเกิดมาเดี๋ยวเต้กลับมาซื้อถ้าเกิดมาโอเคได้
ได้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 โอเคได้ครับเดี๋ยวนั่งนั่งพักกันนึงนะครับ
เฮ้ยเบนเอางั้นเลยเหรอ
ไปซื้อนี่มาเยลลี่เยอะๆแล้วก็ปิโป้ปิโป้ปิโป้จะหมดแล้วแล้วก็นี่ด้วยวุ้นมะพร้าวสามอย่างนี้พอ
โอเค ได้สามอย่างนะร้อยหนึ่งจะพอเผื่อไว้ก่อนแล้วกันอีกร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง แต่มีอยู่สามร้อย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อนึงนั่งไม่นานครับเดี๋ยวรอของมาก่อนเจอครับโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการไปโปะมาเพิ่มนี่ปีโป้เต็มโหลแล้วก็มีไอ้นี่เยลลี่นี้คือบอกก่อนนะเนี่ยจริงๆอยากซื้อเยอะกว่านี้มันเป็นเยลลี่หมีแบบห่อละสิบบาทแต่คือมันซื้อมาหมดแล้วเหมาแบบร้านมาหมดแล้วซื้อมา
ใช่ ใช่ ร้านเขามีแค่นี้แล้วอ่ะ
เนี่ยมันเหลือแค่นี้ครับทุกคนเลยซื้อได้ไม่เยอะนะครับก็ซื้อมาห้าห่อหมดนี่เท่าไหร่
อืม หมดนี่ร้อยหนึ่งทอนทอน
ร้อยหนึ่งเหรอพี่โป้ร้อยหนึ่งเหรอ
วุ้นด้วยนะมีวุ้นด้วยนะวุ้นสีชมพู
มีวุ้นด้วยนะ
อ๋ออ๋อมีวุ้นอ่ะแล้วก็มีนี่ทุกคนลืมมีแบบวุ้นไอ้นี่วุ้นมะพร้าวแต่ว่าอันนี้เป็นแบบผสมมะพร้าวแดงไปสำหรับตอนนี้เรามีอยู่มาร้อยร้อยห้าสิบบาทตอนนี้น้ำอยู่สามร้อยกว่าบาทพอไหมเนี่ยอาจจะไม่ทุเรียนยังเหลือเยอะสบายเหลือแก้วเยอะ
เปลี่ยนสี ใช่ ใช่เฮ้ย เออหนูก็ว่าสบาย
อ่าโอเคโอเคอ่ะต่อไปเชิญครับลูกค้าครับลูกค้าเต้ยครับเสร็จแล้วครับ
ไหน มาหรือยัง
มาเลยค่ะ
โอเคครับลูกค้าเติมมาแล้วครับนี่เยลลี่หมีที่อยากได้
นี่แหละนี่แหละที่อยากได้
เอาเลือกเลือกเลือกกันครับ
อุ้ยอันล่างอะเหลืองๆอะนี่แหละเลิศเหลืองมากมันต้องหวานมากแน่เลยอันนี้
ชิ้นใหญ่ไปเปล่าเต้ย
ไม่ใหญ่เต๊ะ
พี่ได้กินหมดเหรอ
ไม่พี่ชอบกินทุเรียนอ่าขอไอติมสักก้อนละกัน
อ่าโอเคลูกค้าจ่ายก่อนดีกว่าครับลูกค้า
เอาจ่ายเอาตังค์มาสิ
จ่ายก่อนครับจ่ายกันครับ
เอาเป๋าตังค์ฉันไปทำไม
อ่าเดี๋ยวให้น้องงานคอยตักไอติมให้เอากี่ลูกครับ
เอาลูกเดียวพอเดี๋ยวจะมาตักท็อปปิ้ง
อ่า ลูกค้าดี
อ่าเอาไปนี่ห้าสิบเออ
อุ้ยเชิญเลยครับเอาเอาอะไรบ้างครับลูกค้านี่ครับ
เอานี่ก่อนสิ่งที่ต้องการ
อันนี้ขายดีมากเลย
เมื่อกี้หมดเลยอ่ะใครมาซื้อหมดไปเลย
ใช่ใช่อ๋อมีลูกค้ามาเหมาไปครับเหมาแบบน่าเกลียดด้วย
ไปไป
อ่าเอาวุ้นด้วย
โอเค อาวุ้นด้วยนะครับ
อันนี้ได้ชอบสมัยเด็กน้อยไปซื้อชานมไข่มุกวันนี้เราตักเองขอสักสามช้อนแล้วกันดีมากร้านนี้ดีนะพี่ว่ากิจการนี้รุ่ง
โอเคพี่ได้อยู่
โอ้ยคนแรกที่เอานี่พาเมโล่เขาไม่ค่อยกินกันครับ
เอาขายไม่ออกเลยเหรอ มันอร่อย
เขาไปเน้นเยลลี่ปีโป้หมดเลยอ่ะ
ไม่ที่ได้ชอบว่ามันสีสันสดใสเพราะใส่มันมีความแบบ
อ๋อ
อ่าวุ้นมะพร้าวไหม
น่ารัก วุ้นมะพร้าวเฮ้ยวุ้นมะพร้าวเหมือนรู้
อันนี้
อ่ะขนมปังขนมปัง
ใจ
ขนมปังไหมครับ
เอามามา
อ่าเฉาก๊วยก็มีนะครับ
เอามา
เขามีชากังลาวอันนี้เฉาก๊วยแบบวิ่งราวนะครับ
อ่าอยากใส่คอนแฟกด้วย
อันนี้เลยครับลูกค้า
อยากกินด้วย
อยากกินด้วยครับลูกค้า
แต่มีเงินแค่นี้
มีกี่บาท
โอ้ยแน่ลูกค้าไม่เอาเหรียญมาว่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้ลูกค้าไม่พอ
ต้องไม่หา
ตอมอยากกินกี่ถ้วย
ถ้วยหนึ่ง
ได้เลี้ยงเลยสามถ้วยก็ได้คุณมีตังสามร้อยพอดีเลยอ่ะ
ถ้วยเท่าไหร่ล่ะ
เต้ย
หกถ้วยก็ได้นะ
เต้ยเอาชีวิตจริงมาอีกแล้ว
อะไร
พี่เตือนเรากี่รอบแล้วแบบเนี่ยเราแบบเป็นเป็นสาวโคราชแล้วมากรุงเทพเราอย่าแบบใช้เงินซื้อมั่วซั่ว
จริ ง ใช่
เอาเต้ยอยากเลี้ยงเอา
เอาสองถ้วยเอาสองถ้วย
เอาสองถ้วยอันนี้ร้อยหนึ่งเอาไม่ต้องเดี๋ยวได้จ่ายให้อ่ะเลือกเลยอ่ะเลือกมาเลือกทุเรียนเลยก็ได้ได้เอาแค่นี้พอ
อ่ะได้
ว่าเต้ยอ่ะจะตายเพราะผู้ชายนะ
ทำไม ไม่
เก็บเงินบ้างนะเต้ยพี่เตือนเต้ยหลายรอบแล้วอ่ะ
โอเคเอาตอมมาแล้วมาผมก็อยากกินพี่เต้ยหาอยากกินเหรอเนี่ยหาตังค์ให้มันยืน
โอ้ โห มาตรฐานว่ะแรกๆมาไอวินก็แบบนี้แหละเลี้ยง
เดี๋ยว
อ่ะจ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์
น้องดี
เอา
ก่อน
ใจแล้วใจยัง
ละใจตังกี่บาทนะสองถ้วยเหรอ
สองถ้วย
สองถ้วย
ไปเลยไม่ไม่ไม่เอาตังค์คนไปเลยกินเลยตักเยอะ
เฮ้ยดีว่ะ
อ่ะต่อมาเอาอะไรครับ
อ่ะมาค่ะมาค่ะมาค่ะอุ้ยธุรกิจกำลังรุ่งมาค่ะมาค่ะ
อันนี้ตัดต่อใหม่มาใหม่น้องตอมนะตัดต่อใหม่
ตอมไม่ แต่ตอมไม่เคยกินทุเรียนเลย
อร่อยอันนี้บอกเลยว่าเป็นทุเรียนที่ผ่านการฆ่าเชื้อแลคโตบาซิลลัสเรียบร้อยแล้วดี กินแล้วถ่ายคล่อง
เอาแต่ท็อปปิ้งนะไม่ต้องชอบกินขนมปัง
เลยก็ได้นะ
เอาไอติมกับขนมปัง
โอ้ยได้ได้สบายโอ้ลูกค้างี้คุยกันยาว
เออ
เอาเลยครับเรื่องเลยครับลูกค้า
เอาขนมปังอย่างเดียวเลย
เอาจิ้มก่อนจิ้มก่อนโอ้ไม่เอาทุเรียนสบายของดีๆมึงไม่เอามึงพลาดแล้วอันนี้ลูกค้า
ก่อนเลย
วี ไอ พี จัดเต็มข้อเลย
เอาไอติมใส่นี้
พี่มาค่อยๆกินดีกว่าตอม
ไม่ก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในก็ค่อยๆกินจากอันนี้ไง
หรือว่าบริการพิเศษเด็กมันเพิ่งมาใหม่อ่ะขนมปังไม่แพงอ่ะได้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 โอเคโอเคโอเคเอาง่ายอ่ะมันขอเด็กในโหลแดกฟรีด้วยไอ้สัตว์เนี่ย
ได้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 
อ่ะได้ได้ได้เอาโอเคกินขนมปัง
อะตอมกินเยอะๆนะ
ไม่เยอะอะไรอ่ะ
เยอะก็แย่แล้วเนี่ย
เอากี่ลูกไอติมอ่ะ
ปกติถ้วยหนึ่งได้กี่ลูก
กี่ลูกก็ได้แล้วแต่มึงเลย
เอาประมาณนี้
ก็เป็นสเลอปี้เลยไอ้ตอ
ตัดต่อก็โลภเหมือนกันนะเนี่ยกินไม่หมดมันต้องกลับบ้านนะวันเนี้ย
แดกให้หมดนะอ่ะท็อปปิ้งเนี่ยท็อปปิ้งเอาอะไรบ้าง
อันนี้กับวุ้นมะพร้าว
ไอ้นี่มันเน้นกินแบบไอ้นี่ว่ะพวกแบบ
อาหารเช้า
เออพวกซีเรียลอ่ะมือพี่สะอาดไม่ต้องห่วงพี่จัดการให้ ไม่ใส่ถุงมือมาอ่ะต่อไปนี่นะวุ้นมะพร้าวเอาเยอะป่ะวุ้นมะพร้าวอ่ะ
อุ้ยใช้มือเลยเหรอ
มือสะอาด
โอเคโอเคโอเค
พอละมั้งลูกค้าเยอะแล้วนะ
เอาขอเอลอีกนิดนึง เอาไปแบ่งเต้ย
อ่าพอนี่พอนิ่งๆน่ารักน่ารัก
อ่าโรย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 
ชากังลาวเปล่า
มันจะไปอยู่ตรงไหนของ
มันอยู่ได้มันอยู่เอาไปอ่ะกูแถมกูแถมกูแถมถือว่ากูแถม
อ่าฮะ
มันใส่ได้
อืม
อ่าอ่าแถมแถมแล้วกันปกติไม่แถมนะเห็นแบบเพิ่งมาใหม่แถมแถมอันนี้อร่อย เอาโอเคโอเคขอบคุณครับลูกค้า
ขอบคุณครับ
แดกเสร็จเอาโถมาคืนด้วยนะอ่ะมีลูกค้าไหมครับลูกค้าครับ
น้องแอร์น้องแอร์
มาแล้วไหน
ลูกค้าครับ
ผมไปหาลูกค้ามาให้ผมบอกเลยร้านนี้ดีตักเท่าไหร่ก็ได้บุฟเฟ่
เธอเขาเตรียมตังค์มาแล้วห้าสิบบาท
เอาเลยเอาเลย
โอเคเกี่ยวกับอะไรห้าสิบบาทอันนี้คือลูกค้ามึงแนะนำเลยเหรอ
แนะนำเลยอ่ะน้องแอนนี่ช้อนต่อจากพี่เลย
โอ้
ไหนอ่ะ
อ่าเรื่องทุเรียนก่อนครับลูกค้า
แอลกี่ถ้วย
อยากได้แบบพี่เบฟค่ะ
พี่เบฟเลย
เอาแบบพี่เบฟหมดเลย
ได้เหรอเนี่ยไม่ไม่เตะ
ใช่เหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่แอบมีหรอกไม่เหมือนไอ้เบฟอีที่นี่มันนิสัยไม่ดีอ่าเรื่องเรื่องเรื่องครับทุเรียนลูกไหนอันนี้ได้ไหม
เรื่องเลยละค่ะเรื่องเลย
ได้
ไอ้ทุเรียนติมครับ
ไม่เป็นไรเขาเอาถ้วยนี้แหละเขาเอาถ้วยนี้ใส่ไอติม
เนี่ยถ้วยนู้นเหรอ
เอาทุเรียนมาเธอกิน
เต็มแล้ว
เต็มอะไรเหลือที่เยอะเลย
ไม่เอาเขาจะเอาถ้วยนี้ทำไมอ่ะ
เฮ้ยพี่อยากขัดดิผมยังกินได้เลย
เออ
อ่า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 
ช้อนไอติมไม่ต้องเอาช้อน โอ้พี่เบฟ
เอาอีกน้องแอร์
ได้ปะ
พี่ว่าสามช้อนเราเป็นผู้ชายกับผู้หญิงนับสาม
กินหมดหรือเปล่
กินหมดเปล่า
กินหมดกิน
า
หมดกินด้วยกัน
หมดก็จ่ายตังค์อะทำไมอะเออลูกค้าคือพระเจ้ารู้จักเปล่า รู้จักไหม
พอแล้วลูกค้าเดี๋ยวมันหก
เฮ้ยขออีกถ้วยได้ไหมคะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าแก่เฮ้ย
เอาเอาอะไรครับลูกค้าท็อปปิ้งไหมครับเอาใส่ในนี้เลยไหม
เอาค่ะ ไม่ค่ะเอาถ้วยค่ะ ตามรอยพี่เบฟเลยเนี่ย
เอาเอาอะไรมาครับเดี๋ยวตักให้
ไม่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 ต้องครับเขาจัดการเองครับ
พี่ช่วยพี่ช่วย
เอาเลยพี่เบฟเอาเลยเอเลี้ยงเอเลี้ยง
แนนร้านจริงแน่เลยไหวแนน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ด้วยโอ้โหยังไม่ถูกเลยอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะช้อนเหรอ โอ้เกะกะ
เอ๊ะ
อะไรก็มีช้อนนี้แล้วนี่เท่าไหร่ก็ได้ใช่ปะ
ครับเท่าไหร่ก็ได้ครับ
หมดเลยแล้วกันสีแดงอร่อยอันเนี้ย
พี่ว่าถ้วยไม่พอป่ะ
เอาไม่เอาไม่เอาสีส้มไม่เอาสี
เอาไม่เอาสีส้มอ๋อลืมมาสีส้มไม่อร่อย
เขาตักให้เลย
ไม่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 
แต่เขาตักให้แต่เขาตักให้
เธอมือสะอาดปะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเท่าแก่ทำไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรก็จะเจ๊งเลยสัส
ทางโน้นไม่ต้องถือไปทางนี้เลยได้ปะ
เออใช่ไหม
ถือไปเลยถือไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาคืนนะเดี๋ยวเอามาคืน
เฮ้ยไหนๆก็หมดแล้วนี่อันนี้ขอลูกนึงนะ นี่นะลูกนี้นะ
ช้อนช้อนเราช้อนเรา
เฮ้ยเดี๋ยวดีแล้วอันนี้ก็
อะอันนั้นเหรอ
อันนี้ก็
เอาไว้ต้องกินเจลลี่เหรอไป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 
ด้านนี้พี่เบ
ฮะ
เสียดาย
เฮ้ยอุ้ยนี่ก็ของดี
เฮ้ยพี่เงินทอนบาทหนึ่งหนูให้ไปห้าสิบบาทอ่ะ ไม่โกงเหรอ แจ้งความนะ
ยังเอาอีกเหรอ
เอาสีส้มไปด้วยดิ
ไม่เอานี่ลูกค้ามีสิทธิ์เลือกเสมอแหละมาครับ
เฮ้ยเหลืออันเดียวไป ทำไรบ้างวะพี่เป็ด
มินถามอีกกำไรว่าพี่เป็ดสองร้อย
ร้อย
ขายหมดแล้วไม่ไม่ไม่ขายหมดไม่มีอะไรให้ขายแล้ว
เฮ้ยพี่คืนผมแพ้ถั่วลืมลืม ลืมลืมโทษโทษโทษแพ้ถั่วแพ้ถั่วขายดีขายดี
อ่ะสามร้อยห้าสิบ
นี่แหละครับผมทุกคนธุรกิจอะมันไม่ง่ายยิ่งการเปิดบุฟเฟ่ต์มาเจอลูกค้าแบบนี้ เนี่ยเราทำไงอะทุเรียนก็เหลือ
ทำไมพี่เอาใหม่ ยังไง
อย่ามาจับกูเลิกจับไหลกูได้แล้วมึงอะเลิกไปแล้วเอาใหม่อะไร
ยังไงมันก็ต้องมีหวัง
กูไม่หวัง
สักวันก็เป็นของเรา
ใครจะตั้งก็ตั้งนะครับอะไรนะชื่ออะไรอะตั้งหวังเจ๊งอะใครตั้งก็ตั้งดูเป็นตัวอย่างเงินแค่นี้เลยกูแต่อย่างน้อยดีครับทุกคนอย่างน้อยเราลงไปห้าร้อยถูกไหมเราได้ขึ้นมาประมาณสามร้อยห้าสิบบาทในรวมเหรียญเดี๋ยวก็ซื้อประสบการณ์ในการแบบทำธุรกิจนะครับก็ไม่แย่นะครับทุกคนสำหรับวันนี้
พี่ลืมอะไรปะเนี่ย
ลืมเลยวะ
ค่าแรงหนูอะ
ค่าค่าแรงด้วยเหรอ
หนูขอสองร้อยแล้วกันจริงๆมันต้องสามร้อยนะค่าแรงขั้นต่ำอ่ะ
ไม่มีค่าแรงด้วยเหรอ
เอาทำงานอะทำงานก็ต้องมีดิค่าแรงอ่ะสองร้อยนะเดี๋ยวครั้งหน้าหนูมาเสนอใหม่ครั้งหน้าแบบเด็ดเลยเด็ดดวงแบบนี้เลย นี่พี่เต้ยหนูกินด้วยดิ
มาดิมาดิ
มาดิเนี่ยอร่อยมาก
โคตรคุ้มอ่ะ
มึงหัวกันปะเนี่ยเราแดกตังกูปะเนี่ย ประสบการณ์รอบแรกก็มีแล้ว อี พี หนึ่งชานมเจ๊งแต่กูยังเชื่อเจ็บว่าจำคือคนครับเจ็บและโดนคือกูเองก็หวังว่าเด็กๆจะเลิกคอมเมนต์ได้แล้วนะครับให้แบบเฮ้ยพี่แนนพายไปหาตังค์อีก เลิกคอมเมนต์ได้แล้วพวกมึงคอมเมนต์กันอ่ะมันก็ยิ่งทำอีกแล้ววันนี้ไม่เอามากินเร็วสักแค่ไหนจะต้องไปลาครับเพราะว่าร้านของทุกคนแม่งนั่งแดกแบบยั่วกูด้วยมึงดูดิมันนั่งแดกแบบยั่วกูด้วยนั่งแดกจริงจังเลย
รอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวอย่างนี้เลยไม่มีเจ๊งละรอบนี้มันผิดแผนไปนิดนึง
เอ้าเราปิดร้านแล้วเหรอ
เจ๊งแล้วมีอะไรหายแล้วจบ